อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่รอคอยนะครับ เราจะมาทดลองกันนะครับว่า ลองประดิษฐ์เองทำเอง วัสดุ พื้นบ้านนะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่าครับ แล้วก็ไม่รู้ว่า ซี จี ยังไงด้วย เป็นมอเตอร์หนึ่งแปดศูนย์สองลูกนะครับ เป็นมอเตอร์แปลงถ่าน หนึ่งแปดศูนย์สองลูก speed สามสิบ เอ เป็น speed สองสายนะครับ แบต เจ็ดจุดสี่ โวลต์ เดี๋ยวก่อนอื่นครับ ก่อนที่เราจะ first เดี๋ยวเราลองลองมาปาดูก่อนเลยว่า ลำมีมีการล่อนไหม ใส่แต่ว่ายังไม่ได้เสียบแบตนะครับ ทำเล่นสนุกสนุกขำๆครับ พอดีชุดไฟว่างครับ ปีกเป็นโฟมห้ามิลบวกสามมิลขึ้นลิบครับ งั้นลองปาดูก่อนเลยครับว่าหน้ามันเชิดไหม อันนี้ตั้งตรงนะ โอเคครับ พอได้ครับ พอได้ เวลาเราปาเราต้องขนานกับพื้นโลกนะครับ แล้วลองปาไป พอได้ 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 รอบนี้เรา รอบนี้เรา เราจะมาบินจริงกันนะครับ อันนี้ก็เป็นฟิวเจอร์บอร์ดครับ แปลนนึกเองครับแปลนนึกเอง ขวาซ้ายใช้ตัวนี้ตัวเดียวครับ up down เดี๋ยวมาลองบินจริงกันเลยนะครับ รู้สึกว่าหัวจะเบาครับ เอาลงก่อนครับหัวเบา เอาลงก่อนครับหัวเบา หัวเบาไปนิดครับเดี๋ยวลองหาอะไรถ่วงหัวนิดนึงครับ เดี๋ยวลองหาอะไรถ่วงหัวนิดนึง สภาพยังโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวหาอะไรถ่วงหัวนิด เพราะว่ารุ่นนี้ มอเตอร์อยู่ข้างหลัง โอเคนะครับเดี๋ยวทีมช่วยหน่อยนึง อ๋อหางหลังมันติดอัพด้วยครับนิดนึง เมื่อกี้เราก็ลืมดูครับหางหลังติดอัพ อ่าเดี๋ยวเราเป็นจริงกันนะครับ โอเคครับ ค่อนข้างที่จะร่อนดีครับ เป็นมอเตอร์แปลงถ่าน เจ็ดจุดสี่ นะครับ ดับเครื่องร่อนครับ เลี้ยวฟินตั้งนะครับเลี้ยวฟินตั้ง อ่าเดี๋ยวเราไปหาที่โล่งๆถ่ายถ่ายวิวกันเนอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รับพลาดรับพลาด อ่าเดี๋ยวเราไปหาที่โล่งๆถ่ายกันนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับเรามาทดสอบอีกรอบหนึ่งครับตรงนี้จะเป็นที่โล่งครับ หนึ่งแปดศูนย์ ชักเลี้ยวอย่างนี้นะครับ เหมือนเดิมครับการขึ้น บินช้าๆเรื่อยๆครับได้เลยครับชิลเลยครับ ชิลมากๆครับอารมณ์นี้ เลี้ยวที่หางหลังนะครับ นี่คันเร่งอยู่ที่สามสิบครับ อันนี้ใช้คันเร่งสามสิบ ลำทดลองครับสนับสนุนทำเองนะครับ อ่าแล้วก็เลี้ยวกลับมา ดูอัตราการร่อนครับนี่ดับเครื่องแล้วนะครับ ดับเครื่องแล้วนะครับ ยังไม่ได้เร่งครับเร่งครับ ตัวลำ ตัวลำเป็นปีกห้ามิลนะครับความยาวอยู่ประมาณเมตรสิบเซนครับ แบต เจ็ดจุดสี่ นะครับ ขึ้นสูงครับขึ้นสูง เลี้ยวหางหลังครับ กลับมาแล้ววนกลับมาแล้ว ดับเครื่องครับ ทำไมผมแนะนำให้ดับเครื่องเวลามาครับสำหรับมือใหม่ๆคือเวลาเราแก้ผิดอ่ะอาการที่เครื่องบินจะเตลิดอ่ะมันจะได้แก้กลับง่ายครับ ถ้าเราไม่ดับเครื่องอ่ะเวลาเราแก้ผิดเครื่องบินมันจะเตลิดไปทางอื่นครับ นี่บินชิวครับแบต เจ็ดจุดสี่ นะ เร่งมั่งเบาบ้างครับ อัตราการร่อนสูงอยู่ นี่ครับแต่แต่ระดับได้ดีครับ เดี๋ยวเราเราจะขึ้นสูงแล้วลองดับเครื่องดู ดับครับ ดับครับดับตั้งแต่นู่นแล้วนะครับเนี่ย ร่อนไปต่อเลย นะครับทำเองครับลองผิดลองถูกไป รอบแรกหัวเบาเครื่องบินหัวเบาจะเป็นเครื่องบินที่บังคับไม่ได้นะครับเครื่องบินสตอนอันนี้เป็นเครื่องบินหัวหนักแต่ว่าพอได้ ซี จี แล้วทุกอย่างมันก็โอเคนะครับ อ่าผ่านหน้ามา เดี๋ยวเราลองบินต่ำๆดูครับเลี้ยวการเลี้ยวปกตินะครับเลี้ยวเหมือนเราเลี้ยวแอรอนเลยครับ น่าจะเป็นที่ปีกเราวีขึ้นด้วยครับ จากปลายปีกวีขึ้นสองนิ้วนะครับ จากปลายปีกวีขึ้นสองนิ้ว นี่เราเร่งเครื่องอยู่ที่ยี่สิบสามสิบเองครับ แล้วเราลองบินวนแคบๆดูครับว่ามันจะบินวนแคบได้ไหม ดูว่าจะบินวนแคบได้ไหม ได้อยู่ครับ โอ้โหเฉียวเฉียว เฉียว เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีบรรยากาศสวยๆครับเดี๋ยวผมเอามาบิน บินฝากผู้ชม หน่อยขอต้องขออภัยนะครับเพราะว่าคลิป ผมไม่ได้ถ่ายทำตอนการประดิษฐ์ไว้ครับเพราะว่าบางทีเวลาผมออกแบบเครื่องบินครับถ้าผมถ่ายคลิปไปด้วยผมไม่มี ไม่มีไอเดียออกครับผมก็ต้องเก็บเป็นรูปภาพแล้วก็มา มาทำเป็นวิดีโอต่อรูปภาพให้ดูกันนะครับ ถ้าเครื่องบินที่เราออกแบบเองมันจะค่อนข้างที่จะใช้ความคิดเยอะครับ ผมก็แปลกถ้าถ่ายวิดีโอผมจะไม่มีความคิดในการออกแบบเลยครับ เดี๋ยวผ่านหน้าอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเอามาลงกันให้ดูครับ เราจะบินชิวๆบินสวยๆครับ ค่อนข้างที่จะเกาะอากาศดีมากเลยครับ ผ่านหน้าช้าๆนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วปีกวีไปแล้ว ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีคลิปอัพให้ลงครับเนื่องจากว่าแถวบ้านผมพายุเข้าครับ บินชิวครับบินชิว อ่าเดี๋ยวเราจะมาลงกันครับ ไม่รู้ว่าจะลงได้หรือเปล่าครับการเลี้ยวปกติครับไม่ต่างอะไรกับเลี้ยวไอรอนเลยนะครับ ฮึบ <laughs> โอเคครับผ่านครับ